โห ทอม มารอแต่เช้าเลยเหรอ
มาเลยเก่งนั่งเลยเราขอแก้มือหน่อย
ได้เลยทอม เรื่องหมากฮอตเนี่ย ใครๆก็รู้เราน่ะเทพ
เอาอย่ามัวช้า ทอมเริ่มเดินก่อนเลย เล่นไม่ระวัง เดินสุ่มสี่สุ่มห้าเงี้ย เดี๋ยวก็แพ้อีก
ทอมไปไม่รอดอีกแล้วมั้งตี ฮ่าโดนอีกละ
สงสัยจะเอาดีทางนี้ไม่ได้มั้งเนี่ย
เฮ้อแพ้อีกละทำไมเอาชนะเก่งไม่ได้สักทีนะ
เทพอะเทพ เข้าใจหรือยัง
ก็เล่นแบบไม่คิดอย่างนี้ เมื่อไหร่ก็แพ้
เก่งนักมาเล่นเองเลยมา กราบนมัสการครับหลวงตา
กราบนมัสการครับหลวงตา
ไปหัวเราะเยาะเพื่อนทำไมละบุ้ง
ก็ทอมนะสิคะหลวงตา เล่นหมากฮอสสู้เก่งไม่ได้ แพ้ทุกที
ผมก็พยายามแล้วนะครับหลวงตา
มีความพยายามอย่างเดียวอาจจะไม่พอก็ได้
ถ้าอย่างนั้นผมจะทำยังไงถึงจะชนะได้ล่ะครับหลวงตา
หลวงตาจะเล่าพุทธชาดกให้ฟังเรื่องหนึ่งตั้งใจฟังกันให้ดีเป็นเรื่องราวของลิงเจ้าปัญญาจากชาดกที่แปดอันมีนามว่าตโยธรรมชาดกเรื่องราวนั้นมีอยู่ว่า เมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ณกรุงพาราณสีนั้น ที่กลางป่าหิมวันตประเทศมีลิงฝูงใหญ่ฝูงหนึ่งอาศัยอยู่
มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่ต้องพูดไปวันหลัง แค่บอกรักกันเบาๆว่าไงยะ
มัวแต่ร้องเพลงอยู่นั่นแหละ รีบๆกินเข้าเหอะเดี๋ยวก็อดกินจนได้
แหมกำลังมีความสุขเชียวทำไมล่ะเจ้าจะแย่งข้ากินหรือไงยะ
ข้าน่ะไม่หรอก แต่โน่นดิ มาแล้วนั่นน่ะ
อุ๊ยว้ายงานเข้า
ผู้หญิงหรือผู้ชายวะเนี่ยแล้วไปนึกว่าผู้ชายไม่งั้นน่ะเละอ้าวเฮ้ยกินอะไรกันเนี่ยไม่เรียกเลยนะ งั้นเอามาให้หมดเลยอารมณ์เสีย ให้มันรู้ซะมั่งแถวเนี้ยใครคุม
จ้าจ้าจ้าพี่หัวหน้าพี่หัวหน้าคุมเถอะจ้าไปเหอะเจว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วเลยอะ
ไปได้เลย ไม่ต้องมัวประเมินสถานการณ์
ลูกข้าตัวนี้ล่ะตัวผู้ตัวเมีย ขอตรวจดูหน่อย
อย่าทำลูกเลยนะพี่ข้าขอร้อง
ข้าช่วยเจ้าแล้วนะจัดการให้เป็นตุ๊ดสืบพันธุ์ไม่ได้ตลอดไปทุกตัวต้องเป็นบริวารของข้าเป็นเมียของข้าตัวเดียวตลอดไป <laughs> เขตที่ข้าดูแลข้าก็ต้องใหญ่ที่สุดลิงตัวผู้ตัวไหนจะมาแย่งตำแหน่งนี้ไปไม่ได้
เจ้าว่าไหมหัวหน้าเราอ่ะหงุดหงิดทุกทีที่เห็นลิงตัวผู้อ่ะข้าละเสียดายเสียดาย
ไม่ใช่แค่นั้นนะ แม่ลิงในฝูงเราอ่ะ ถ้าออกลูกมาเป็นตัวผู้แล้วก็เป็นโดนอุ้ยนึกแล้วก็เสียวเสียวเนอะ
อย่ามัวแต่เสียวเล่าต่อเลยค่ะกำลังลุ้น
ถ้าลูกลิงเป็นตัวผู้ก็โดนหัวหน้าเราจับตอนกลายเป็นตุ๊ดไปหมด หมดโอกาสมีลูกมีหลาน บางตัวทนเจ็บไม่ไหวหนีเข้าป่าไปก็เยอะ ตายก็ไปแยะ
เรียกว่ากลัวใครจะมาแย่งตำแหน่งจ่าฝูงจนต้องทำลายลูกตัวเองเนี่ยนะเชอะ
ที่เจ้าคุยกันนี่เป็นเรื่องจริงไหม
จริงดิ อ้าว แล้วนั่นเจ้าท้องแก่นี่นา
จ้าใกล้คลอดแล้วจ้าได้ยินเรื่องที่เจ้าคุยกันแล้วข้าละกลัวจริงๆโธ่ลูกเอ้ยถ้าเจ้าเกิดมาเป็นตัวผู้เจ้าโดนพ่อเจ้าทำร้ายแน่ๆ
งั้นเจ้าจะเอาไงล่ะ เฮ้ย ข้าละหนักใจแทนจริง
เป็นฉันนะ ฉันหนีไปแล้วเลยอย่า
ก็ดีข้าหนีไปอยู่ไกลๆดีกว่าถ้าข้าคลอดออกมาเป็นลูกสาวข้าค่อยพาลูกข้ากลับมา
ถ้างั้นก็รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะ ขอให้โชคดีล่ะ
จ้าขอบใจจ้าแม่จะพาลูกหนีไปให้พ้นอันตรายแม่จะปกป้องเจ้าเองเดี๋ยวเราข้ามเขาลูกหน้าก็พ้นอาณาเขตของพ่อเจ้าแล้ว
หลายปีผ่านไป แม่ลิงได้เฝ้าเลี้ยงลูกของตนจนเติบใหญ่
แม่รักลูกมากรู้ไหมจ๊ะเวลาลูกเล่นต้องระมัดระวังนะเรามีกันอยู่สองแม่ลูกจะได้ดูแลกันไปนานๆ
จ้ะแม่ หนูจะไม่ดื้อไม่ซน หนูก็รักแม่มากมาย หนูขอไปเล่นต่อนะแม่ แม่จ๋าแม่ แม่เล่าเรื่องพ่อให้ข้าฟังหน่อยสิ ใครๆเขาก็มีพ่อกัน ข้าอยากจะเจอพ่อมั่ง
ลูกเอ้ยที่เราหนีมาอยู่นอกฝูงไกลบ้านอย่างนี้เพราะแม่ไม่อยากให้พ่อเจอเจ้า
ทำไมล่ะจ๊ะ
ก็พ่อเจ้าระแวงลิงตัวผู้ทุกตัวกลัวใครจะมาแย่งตำแหน่งจ่าฝูงถ้าพ่อเจอเจ้าเขาต้องทำร้ายลูกแน่ๆ
ข้าดูแลตัวเองได้ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง ขอเพียงพาข้าไป ข้าอยากพบหน้าพ่อ
ถ้าเป็นความปรารถนาของเจ้าจริงๆก็ได้แม่จะพาเจ้าไปพ่อของเจ้าอยู่แถวๆนี้แหละ
ไอ้ลูกตัวนี้มันเป็นตัวผู้นี่นะปล่อยไว้ไม่ได้ละต้องจัดการให้เรียบร้อยมานี่เธอลูกรักเจ้าไปไหนมาเสียตั้งนานจนป่านนี้มาให้พ่อกอดจูบเจ้าให้หายคิดถึงสักหน่อย มามาลูกชายของข้ามานั่งตักข้าข้าขอกอดเจ้าให้หายคิดถึงซะหน่อย
นี่ไงพ่อของเจ้าไปสิ
จ้ะแม่
เสร็จข้าแน่
เสร็จอะไรหรือพ่อ พ่อว่าไงนะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไหนมากอดหน่อยสิ
ลูกคิดถึงพ่อ พ่อสบายดีไหม
เราสู้แรงมันไม่ได้
พ่อ ทำไมรัดข้าแน่นมาก
เออเออพ่อลืมตัวไปอย่าโกรธพ่อเลยนะลูก
ไม่เป็นไรท่านพ่อ ข้าเข้าใจ
สระน้ำนั่นมีผีเสื้อน้ำอาศัยอยู่นี่นา ลูกเอ้ยลูกรักเวลานี้พ่อก็อายุมากแล้วส่วนตัวเจ้าก็เติบโตเป็นหนุ่มสมควรแก่เวลาแล้วข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นหัวหน้าฝูงแทนข้า
ข้าว่างานนี้มีอะไรทะแม่งทะแม่งนะ
ก็แหงละพี่น้อง
มานี่ลูกมาใกล้ๆพ่อสิ พิธีแต่งตั้งหัวหน้าฝูงต้องใช้อะไรหลายอย่างแต่ที่สำคัญที่สุดคือดอกบัว ทางโน้นมีสระน้ำใหญ่ดอกบัวเต็มไปหมด
หมายความว่า
เจ้าจงไปเก็บบัวขาวสองดอกบัวขาบสามดอกและบัวหลวงห้าดอกรวมเป็นสิบดอกมาให้พ่อเพื่อทำพิธี
จ้ะ ข้าจะไปเก็บดอกบัวตามที่พ่อแนะนำ เดี๋ยวข้ามานะแม่
ระวังเนื้อระวังตัวดีๆนะลูก
<laughs> อย่างเงี้ยไม่รอดชัวร์ตายเป็นผีเฝ้าสระบัวแน่ๆ
นี่เราก็เดินดูมาสามรอบแล้ว สระนี้ไม่ใช่สระน้ำธรรมดา รอยเท้าสัตว์ที่เห็นรอบสระ มีแต่รอยเท้าเดินลง ไม่มีรอยเท้าขึ้นมาเลยสักรอยเดียว อันสระน้ำนี้ต้องมียักษ์ยึดครองแน่นอน เห็นทีต้องระวังตัว
ท่านพญาวานร ท่านมาถึงสระบัวแห่งนี้แล้ว จะได้ไปลงมาเก็บดอกบัว ที่สระแห่งนี้มีดอกบัวงามงาม งามแต๊งามว่า งามขนาด ลงมาเต๊อะ ลงมาไวๆ
ช้าก่อนช้าก่อนเจ้าผีเสื้อน้ำ ข้ารู้ว่าถ้าข้าลงสระน้ำนี้ไป ก็ต้องโดนเจ้าจับกิน เหมือนกับสัตว์อื่นๆทั่วไป ที่หลงความสวยงาม หลงการเชิญชวนของเจ้าณที่นี้ ดูก่อนเจ้าผีเสื้อน้ำ เจ้าได้เฝ้าสระน้ำนี้เป็นเวลานาน สร้างกรรมสร้างเวรมามากมายนัก ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมานับไม่ถ้วน แล้วเมื่อใดเจ้าจะได้พ้นทุกข์ ชีวิตใครใครก็รัก ถ้าเจ้าพรากชีวิตผู้อื่น บาปกรรมที่เจ้าทำ ก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้ไม่จบไม่สิ้น หากเจ้าฟังแล้วเกิดสติ เกิดปัญญาขึ้นบ้าง ก็จงหยุด จงละ จงเลิก จงเว้น
แล้วท่านพญาวานรที่มาสระแห่งนี้มาซ่อหาหยัง
พ่อของข้าต้องการดอกบัวไปทำพิธี แต่งตั้งให้ข้าเป็นจ่าฝูงต่อไป
พ่อของท่านไม่ได้หวังดี ต้องการให้ท่านมาตายที่สระแห่งนี้ แต่ก็บ่เป็นหยัง ข้าจะเก็บดอกบัวไปให้ท่านพญาวานรเอง เพราะสระแห่งนี้ต้องคำสาป หากไขมาเหยียบย่ำในหนองสระนี้ เป็นต้องตายในทันที ข้าแต่พญาวานร ธรรมสามประการอันได้แก่ ความขยัน ความแกล้วกล้า ความรอบคอบ มีขึ้นอยู่กับผู้ใด ผู้นั้นย่อมพ้นศัตรู เช่นท่าน ข้านับถือผู้มีคุณธรรมอย่างท่านแต๊ๆ และนี่ท่านจะเอาดอกบัวหมู่นี้ไปทำอะหยัง
ข้าจะนำไปทำพิธี ที่พ่อข้าจะตั้งให้ข้าเป็นหัวหน้าของฝูง
ถ้าอย่างอั้นข้าจะเป็นคนถือดอกบัวหมู่นี้ไปฮื้อท่าน
ขอบใจในน้ำใจของเจ้านะ มามาตามข้ามา
ฮะฮ่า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  อ้าวเฮ้ยนั่น อุตส่าห์หลอกมันไปให้โดนผีเสื้อน้ำจับกินมันไปทำมีท่าไหนผีเสื้อน้ำกลับถือดอกบัวมาส่งมันถึงที่
ข้าว่านะ ถึงตอนนี้มีบางคนรับไม่ได้
ถูกต้องค่ะพี่น้อง
ทำไมทำอะไรมันไม่ได้แค้นจริงๆ
ว้ายตายสนิทเงียบกริบค่ะพี่น้อง
หัวหน้าเราก็อกแตกตายไปละ คราวเนี้ยใครจะเป็นแทนล่ะ
ว้ายมาโน่นแล้วไงหัวหน้าฝูงตัวใหม่ของพวกเราหล่อมาก
ขอให้ท่านเป็นหัวหน้าฝูงตัวใหม่ของเราด้วยเถิด
ถ้าพวกท่านปรารถนาเช่นนั้น เราก็ยินดี
ได้ยินไหมคะพี่น้องค่ะเราได้หัวหน้าตัวใหม่แล้ว เจ๊อยากตาย
เฮ้ หัวหน้า หัวหน้า หัวหน้า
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 หัวหน้า หัวหน้าข้าอยู่ทางนี้
พญาวานรเจ้าปัญญาจึงเป็นหัวหน้าฝูงตัวใหม่ ปกครองฝูงลิงด้วยคุณธรรมจึงบังเกิดสุขสืบต่อมา
ผีเสื้อน้ำได้เกิดมาเป็นองคุลีมาล เหล่าฝูงลิงได้เกิดเป็นสาวกขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
พ่อลิงหัวหน้าฝูงตัวเดิมได้ไปเกิดเป็นพระเทวทัต ส่วนพญาวานรเจ้าปัญญานั้นก็ได้ไปเกิดเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ถึงคุณธรรมสามประการคือหนึ่งความขยันอันหมายถึงมีความกระตือรือร้นที่จะทำการใดๆสองความกล้าหาญหมายถึงกล้าทำและกล้าตัดสินใจ ข้อสามคือความรอบคอบ หมายถึงต้องละเอียดถ้วนถี่จะพูดจะคิดสิ่งใดต้องพิจารณาหาเหตุและผลโดยรอบคอบใครก็ตามที่มีคุณธรรมสามประการนี้ย่อมชนะปัญหาได้ทุกอย่าง
เห็นไหม บอกแล้วทอม
พอเลยไม่ต้องย้ำ
ได้ฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปนะเด็กๆ
ครับหลวงตา
ครับหลวงตา
งั้นพวกเรากราบลาหลวงตากัน
กราบนมัสการลาครับหลวงตา
เด็กวัดเด็กวัดเด็กวัด
ปีผ่านไป
วัดแล้วมีปัญหา
และลิงได้เฝ้าเลี้ยงลูกของตน
เด็กวัดเลยขาดปัญญาเด็กวัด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 เลยมีหลวงตา ช่วยแก้ปัญหาทำให้เกิดปัญญา เด็กวัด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 แล้วมีปัญหาเด็กวัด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 เลยขาดปัญญาเด็กวัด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 เลยมีหลวงตา ช่วยแก้ปัญหาทำให้เกิดปัญญา